เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นไอดีรองของผมนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเห็นฮีโร่ฝั่งเขาประมาณ4ตัวนะผมเห็นแวนผมเห็นลูเมียผมเห็นเวเลสผมเห็นกิลเดอร์นะครับผมก็เลยหยิบโตโร่มาเลยครับเพราะว่าโตโร่ตัวเดียวชนะหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราเลือกคีล่ามานะก็เกมนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาเล่นโตโร่สายถึกๆนะผมจะเล่นโตโร่สายคิวนะครับผมเป็นสายที่แบบว่าโหดร้ายมากนั่นก็คือสายก่อไฟนั่นเองนะครับซึ่งพลังแฝงเนี่ยผมเอาเป็น natural range มานะครับผมนั่นก็คือเวลาผมท่าหนึ่งโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเผารอบๆตัวเราอีกทีนึงนะนั่นก็คือเป็น combo สายเผานั่นเองนะครับผม เฮ้ย flick เลยเหรอ บอกเลยว่า ได้ก่อไฟเมื่อไหร่ ตายแน่นอนครับผม <laughs> คือโตโร่เนี่ย skill อะไรมาดูเหมือนเบานะครับเอาจริงๆมันแรงโคตรๆนะครับผม เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย ยังไงอิลูเมีย flick ไปแล้วด้วยนะอิลูเมีย flick ไปแล้วนะ ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เมื่อกี้กิลเดอร์มัน flick นี่หว่าผมดูผิดตัว เมื่อกี้กิลเดอร์ flick อิลูเมีย flick เฮ้ยอิลูเมียผมมีท่าหนึ่ง ถ้าผมขวิดโดนนี่เผาเลยนะ ขวิดโดนก็เผาครับผมระเบิดไปหนึ่งที <laughs> โตโร่ first blood เอาดิ แล้วกดท่า2ชาร์จท่า2อะครับดูเหมือนเบานะครับแต่มันแรงนะครับผมมาดีครับผม ก็เดี๋ยวรอก่อไฟนะครับซึ่งเวลาเราได้ก่อไฟเนี่ยก็จะเป็น combo เผาพลังแฝงแล้วก็ท่า2ด้วยแล้วก็มีก่อไฟด้วยนะครับนี่เห็นไหมเราขวิดโดนเราก็จะเผานะครับนี่ ระเบิดไปอีกทีนึง เฮ้ย มี warp ใส่ว่ะ มันเอาเหรอ มันเอาเรื่องนะมัน warp ใส่ผมว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันผมบอกแค่นี้ แล้วนี่อะไรเนี่ยหนีไม่ได้นะ คีล่าเหยียบผมมา ผมมีฮิวผมมีฮิว แป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมมีฮิวผมมีฮิวผมรอควิด นี่รอกันซีซีครับ ควิดไม่โดนครับผมแต่ยังไงอิลูเมียน่าจะตายมันแฟดไปแล้วครับไม่ใช่ดิมัน flicker ไปก่อนหน้านี้นะครับผม <laughs> ผิดเกมผิดเกม โอเคก็ ผมว่าเดี๋ยวผมเอาอาร์บิซอดากอนไหมเพื่อนตีอาร์บิซอดากอน คือเอาจริงตอนโล่สายเผาเนี่ยก็ค่อนข้างคนเล่นน้อยนะครับแต่เอาจริง damage จบเกมนี่คือค่อนข้างแรงมากนะครับพอๆ carry เลยนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม ตอนนี้ก็ยังฟาร์มไปก่อน ขวิดโดนครับผมเอาดีมันกด ulti เอาดียกไปเลยเพื่อนเกมนี้ผมจะไม่ออกล้างนะครับเพราะว่าผมจะเล่นบู๊บู๊ไปเลยนะครับผมจะแบบผมไม่ออกล้างนะเอาจริงเกมนี้คือแบบ ถ้าผมออกล้างอะผมก็จะไม่ถึกนะครับ เราขวิดก็ผมมีเผา มันมี flick ครับมันมี flick รอผมได้ก่อไฟนะ
Has been defeated.
ก็ตอนนี้เนี่ยเวลาเล่นToroสายเผานะครับพยายามขวิดให้โดนท่า3 ulti ถ้า ulti ยกโดนอย่างเงี้ยมันก็เผาให้นะครับผมพลังแฝงก็ทำงานให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ กดท่า1หรือว่าท่า3 ulti ให้มันยกลอยขึ้นเนี่ย พลังแฝงเผาก็มาแน่นอนนะครับผม ยังไงคีล่ายังไง จะเอากับพี่เลยครับผมมีเผาครับผม <laughs> เกือบครึ่งหลอดอยู่นะเกือบครึ่งหลอดครับคีล่าเจ็บอยู่ นี่ช้าพลังขวิดไปหนึ่งทีครับผม ตอนนี้พลังแฝงเผามันยัง cooldown อยู่นะครับ แต่มันแป๊บเดียวแหละนะครับผมผมมีฮิวรอเลออน ผมรอ save ได้นะครับ ถอยก่อนดีกว่านะครับผมเลือดน้อยนะครับ ด้านบนเยอะโอ้โหตายเลยว่ะผมไม่น่าปล่อยโจ๊กเกอร์ตัวเดียวเลย มันอยู่กันหลายตัวจัด มันอยู่กัน4ตัวเลยเหรอ มาดิครับผมเผาครับผมระเบิดพลังไปเอาดี1ศพครับผม <laughs> เอาดิ เอามันเอเลนดอร์เดี๋ยวผมขวิดให้ โอ้ขวิดไม่โดนนี่เอาดี double kill ครับผม <laughs> เริ่มมาเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอแค่ก่อไฟชิ้นเดียวอะผมบอกเลย คือถ้าสมมติผมได้ก่อไฟนะครับผมจะขวิดแล้วก็กดท่า2เนี่ยแล้วก็มีพลังแฝงเผาเนี่ย ครึ่งหลอดแน่นอนนะครับผมยังไงก็โดนครึ่งหลอดแน่ๆนะครับ นี่ผมมีก่อไฟเล็กมาแล้ว เผาเล็กน้อยครับผมตอนนี้ ผมมี ulti เอาดี เอาดีพลังแฝงเผาทำงานระเบิดไปทีหนึ่งครึ่งหลอดครับผมตอนนี้ยังไงไอแวนกดแข็งผมไม่มีล้างเพื่อน เอามันเลยเพื่อนเอาดีกิลเดอร์อีกตัวมา กิลเดอร์กดล้างไปนะเมื่อกี้นะครับ กดล้างเพิ่มเลือดนะเมื่อกี้กิลเดอร์นะครับผม เดี๋ยวผมต้องพยายามหาตังออกก่อไฟใหญ่ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วบอกเลยว่าผมช้าทีนึงนี่คือหัวลั่นนะครับผม โอเคก็ ป้อมกลางได้ไหม เฮ้ยมันเข้าว่ะเฮ้ย โหมันไม่เล่นว่ะ ไม่เล่นผมก็ถอยดีกว่าครับเลือดน้อยแล้วนะ ด้านบน กีล่ากับแวนครับผมมันห้าวเหลือเกิน2ตัวนี้ อะไรมันจะห้าวขนาดนั้น ห้าวมากใช่ไหมแวนฮะวาร์ปใส่เรา เมื่อกี้มันฟิกหลบอ้าวแล้วแวนยังไง แวนอุ้ย แวนสวนว่ะ แวนมันสวนเฉยระเบิดไปหนึ่งทีครับผม ตอนนี้เรา7 assist นะครับ เนี่ยคือพยายามเล่นโตโร่นี่คือเล่นหาเรื่องไปเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเล่นโตโร่สายเผานะครับคือเล่นเดินหาเรื่องไปเลยนะเพราะว่า คือยังไง damage เราก็ค่อนข้างแรงนะ มันดูเหมือนเบานะครับแต่เอาจริงๆเดี๋ยวจบเกมเราดู damage รวมได้นะครับผม เล่นได้นะ เอเลนดอร์บอกว่า attack นะครับ ได้ป้อมบนมาโอเคก่อไฟเต็มมาแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกเป็นสร้อย regen เลือดนะครับหลังจากนี้นะ ก็คือกะไม่กลับบ้านแล้วนะครับผม มีมาไหมมีมาไหม โอ้โหมันเปิดตาว่ะเพื่อน เมื่อกี้นี่ถ้าอิลูเมียเดินทางที่ผมดักอยู่นี่คือ เผลอๆไม่ตายเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน รอจังหวะครับรอจังหวะ เดี๋ยวผมจะได้ ไปเผามันนะครับผม ป้อมกลางเล่นได้ไหม เอาไหมคีล่า ถ้าขวิดโดนเมื่อกี้นี่ อาจจะเป็นเรื่องนะครับ <laughs> ป้อมกลางป้อมกลางเพื่อน ดูเหมือนว่าทีมเราจะตีอาร์บิซอลดากอนเฮ้ยมันเข้าว่ะเราดิ โอ้ ulti ไม่โดน ไม่มีล้างเพื่อนนี่ขวิดตายเลยครับผมเอาดิ แต่เรามีฮิวให้เพื่อน เอาดิเอาดิ ระเบิดไปหนึ่งทีเอาดิ อิลูเมียจะสู้เราเหรอครับตายครับผมโดนเผาตาย double kill จากโตโร่อีกแล้วครับผมเอาดิ อีก2ตัวผมจะ legendary แล้วเนี่ยเอาจริง ตีป้อมเลยเพื่อนไป แต่เอาจริงเกมนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเล่น for team นะก็ออกล้างนะครับเล่นสายถึกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมกะเอามาฆ่าเลยนะครับผม นี่โอ้ยมัน flick ว่ะ โดนยกไปที พลังแฝงเผาทำงาน แต่ถอยก่อนไหมเพื่อนเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเอเลนดอร์เองขนาดนั้น ไม่ได้นะครับ carry เราตาย2นะ เราถอยดีกว่านะครับผม ถอยไป รอทีมงานเกิดนะครับ เฮ้ยมันตีเอาไปเจ้าดากอนนี่หว่า ไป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  ไล่มันไล่มัน โอ้โห ulti โอ้โหไม่โดนเลยว่ะเพื่อน อิลูเมียอิลูเมีย ขวิดเผาโอ้โหมันยัง flicker หนีว่ะ เอ็งคิดอะไรถึง flicker หนีฮะฮะ ฮะตายครับผมโดนเผาตาย <laughs> อิลูเมียบอกเลยว่าผมไม่มีวันตายแน่ๆกับอิลูเมียนะครับผม เอาดิ เนี่ยเคลียร์ creep ก็เร็วนะครับโตโร่สายเผา บูไหมบูไหมสู้ไหมสองตัวเนี้ยสู้ผมเปล่า เนี่ยผมเผาสู้เนี่ยเอาดิ เวเลสครึ่งหลอดอยู่ <laughs> เอาระเบิดสู้ระเบิดสู้เวเลสครึ่งหลอดเอาดิ <laughs> เวเลสจะตายครับผมกิลเดอร์ก็ครึ่งหลอดอยู่เหมือนกันระเบิดสู้เอาดิ นี่เรามีเผาครับ เดี๋ยวผมก็เดินไปเดินมาให้เลือด regen เอ้ยฮิวให้แล้วเพื่อน ไหวไหมเนี่ยโอ้โหไม่ไหวว่ะมันเยอะครับมันเยอะ ผมเดินให้เลือด regen นะเพราะว่าตอนนี้นี่เลือด regen เร็วแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยเวลาเล่นโตโร่นะครับก็พยายามพอเลือดเหลือครึ่งหลอดอะเราก็ไปเติมเลือดให้เต็มเดินเดินไปเดินมาให้เลือดเต็มก่อนแล้วค่อยไปบู๊ใหม่นะครับเฮ้ย อะไรเนี่ยกิลเดอร์ อะไรของเองครับเนี่ยโอ้โห มาเดี๋ยวผมไปบู๊ให้เพื่อน อีลูเมียอยู่นี่อยู่ล่าง3ตัวใช่ไหม ผมเข้าเลยครับผม โอ้แต่มันหนีไปแล้วนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนเอเลนดอร์ใจเย็นใจเย็นรอเพื่อนมาก่อนไหม เอาดิ เดี๋ยวเฮ้ยป้อมตีผม <laughs> ผมไปบู๊ เดี๋ยวไม่ได้เพื่อนไม่อยู่เลยอะเด็กต้องรอคลิปเข้าล่างนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนรอแป๊บหนึ่งคลิปเข้าอยู่เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ป้อมตีแรงเกินนะครับ เอายังไงจังหวะนี้ผม ulti ยก4ครับผมพร้อมเผาแล้วก็ขวิดไป1ทีเอาดินมี1ศพครับผม เอายังไง กิลเดอร์ตัวนี้ยังไง ระเบิดใส่ <laughs> ผม legendary ไปเลยครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นโตโร่สายคิวนะครับผมไปลองดูกันได้นะเอาคาบอแล้วไหมเพื่อนระเบิดใส่มันมีบ่อน้ำเด้งเลือด ผมตายว่ะ ผมจะเล่นโตโร่ฆ่าคาบอเลยนะเมื่อกี้นะครับโชคดีที่มีบ่อน้ำนะแวน เดี๋ยวจบเกมนี้นี่รอดู damage นะครับว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าน่าทำพอๆกับ carry นะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ นี่ rank Commander 1เหรียญทองแทงครับผมอันดับ1มาเลยนะครับโตโร่สายเผา คือเป็นสายที่ค่อนข้างเล่นมันมากนะครับถ้าสมมติว่าเราเห็นฮีโร่ฝั่งเขาแล้วแบบเนี่ยเห็นฮีโร่ประมาณเนี้ยผมหยิบโตโร่เลยนะครับเพราะว่ายังไงโตโร่มันไม่ตายแน่ๆนะครับผม ทำ damage ไป 20% ครับเพื่อนๆทำมากกว่าแวนเอ้ยทำมากกว่าเอเลนดอร์มั้ยเนี่ย ทำมากกว่าโจ๊กเกอร์นะครับผมแต่ทำไปก็พอๆกับลอริออนกับเอเลนดอร์นะทำ damage ไปนะครับผมก็สายนี้สายเผานะครับไปลองดูกันได้นะครับ เจอกิลเดอร์อันดับ 9 ของประเทศด้วยนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายเอาไปลองดูกันได้นะครับสวัสดีครับ